เพื่อนๆทุกคนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ แถวนี้กำลังจะฝนตกนะ กำลังจะเดินไปเอาร่มที่ร้านลุง จ่า เลยไป อะไรที่ไหนเนี่ย ใช่ ไม่ เราก็คงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ ลมเย็น ฟ้ามืดตามัวมองไม่เห็นอะไรเลย สัญญาณน่ารักจังเลย Oh my gosh แป๊บนึงนะ
ไม่ให้อยู่
ฮะ
เขาไม่ให้อยู่
อ๋อแล้วไปขายไหนไม่รู้
ไม่ให้ ไปหลายที่แล้วยังหาที่ลงไม่ได้
อ๋อ
เมียเขามาแล้ว น่าจะกลับบ้านนอกมั้งเขาบอก
อ๋อเขาไม่ให้อยู่
เขาจะทำกำแพงกั้น
ไป ตอนนี้เราก็จะถึงแล้ว พรุ่งนี้จะไปตีแบด ตีแบด ตีแบบ ถึงว่าแล้วทำไมมันโล่งเนาะ จ้าดาจ้าดา โล่งเลย เหลือแค่น้องหมาสองตัว ที่อยู่ยังโดดเดี่ยวเดียวดาย ไหน จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะการแกล้งเพื่อน 1 2 3ทำไมต้องแกล้งกัน ตึงโป๊ะโป๊ะตึงตึงมันไม่มีประโยชน์เลยตึงโป๊ะโป๊ะตึงตึงแกล้งกันไป ทำไมตึงโป๊ะที่อยากร้องเพลงเอลซ่า หิมะสีขาวเป็นประกายในรัก ไม่มีรอยเท้ายังที่ลม ในดินแดนอ้างว้างและผู้คน
พอทำกำแพงกั้นหลายได้ที่ก็ไม่ได้มานั่น
ที่เพียงเรานี้คือครอบครอง จ๊ะ
ทำกำแพงกั้นที่ก็ไม่ได้มา
ปัจจัยาน จะมีพายุซ่อนอยู่ภายในหมุนวนเวียนว่าย ถึงตั้งแค่เท่าไรฉันก็ห้ามมีได้ อย่าเปิดใจไปอย่าให้เขาเห็นต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็นปกปิดในใจอย่าให้เขารู้ สุดท้ายก็รู้ ไปมันไป อย่างที่เป็น สักครู่นะ กลับมาแล้วนะ ไม่มีความดีงามอะไรเลย อ้าว
ค่ะ โอ้
ครับ
ครอบครัวเต็มเลย เร็วเร็ว
วันว่างๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อโยเกิร์ตแล้ว ก็กลับบ้าน ไปกลับกัน จะมีอะไรดีขึ้นได้ น่าเบื่อที่สุด ค่อยเจอกันนะบาย